ทำงานวนไปครับวันนี้ แปลงไฟล์วิดีโอลง flash drive ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับเครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับม้วน นี่ครับม้วนก็เล่นอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับม้วนเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าเอามาให้แปลงไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ จากม้วนวิดีโอเทปนะครับที่กำลังเล่นอยู่นะครับนำสัญญาณมา เข้ากับตัว recorder นะครับ แล้วก็แปลงไฟล์ลงที่ USB นะครับ หรือว่าที่ flash drive ตัวนี้นะครับ นำไปเสียบคอมพิวเตอร์เล่นได้เลยนะครับ หรือจะนำไปเสียบมือถือก็ได้นะครับนี่ครับตัวนี้แหละครับที่เก็บ ก็แปลงจากม้วนวิดีโอเทปนะครับที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับม้วนวิดีโอเทป VHS ม้วนใหญ่ๆนี่แหละครับ กำลังทำการ เล่นแล้วก็นำสัญญาณส่งมาที่เครื่อง recorder เครื่องนี้นะครับ เป็นงานแห่พระเวสสันดรนะครับ เมื่อ 29 ปีที่แล้วนะครับ ปี ตามม้วนวิดีโอแจ้งมาเนี่ยคือปี 1996 นะครับ หรือว่าปี 2539 นะครับ ตอนนี้ก็ 2568 ก็ 29 ปีแล้วนะครับม้วนเทปม้วนนี้นะครับ นี่แหละครับเก่าๆแบบนี้ครับนี่ นี่ครับเก่าๆแบบนี้แหละครับ 29 ปีมาแล้วนะครับม้วนเทป ก็นำมาแปลงได้นะครับนำมาแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลจาก วิดีโอคาสเซ็ตนะครับวิดีโอคาสเซ็ตก็จะมาเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ลง flash drive แบบนี้นะครับ USB แล้วไปเสียบ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเล่นได้เลยนะครับ วันนี้ก็แปลงไฟล์วนไปครับวันนี้ คงจะนานนะครับสามม้วนสามม้วนนะครับ ม้วนละชั่วโมงกว่าๆนะครับ เป็นงานแห่พระเวสสันดรของ บ้านพึ่งนะครับ บ้านพึ่งตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ เก่ามากนะครับ 29 ปีนะครับม้วนวิดีโอนี่ครับ โอ้ก็สนุกสนานทีเดียวนะครับ แห่พระเวสสันดร บ้านพึ่งตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นม้วนวิดีโอเทปนะครับ แปลงมาเป็นไฟล์ดิจิตอลครับ